ยินดีต้อนรับสู่ร้อนวิชา ซีรีส์เรียนสนุกของ The Jolly Journey ที่เราจะเอาสิ่งที่เพิ่งเรียนมา ไม่ว่าจะจากคอร์ส หนังสือ หรือชีวิตจริง มาชวนคุย และลองใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะการเรียนรู้ที่ดี ไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในห้องเรียน แต่เกิดได้ทุกที่ที่เราอยากรู้ค่ะ ช่วงนี้คำว่า IDE หรือ Inclusion Diversity และ Equity โผล่มาแทบทุกองค์กร แต่คำถามคือ ในความเป็นจริง มันเกิดขึ้นจริงแค่ไหน เพราะหลายครั้งเราพูดเรื่องความหลากหลายกันเก่งมาก แต่ในห้องประชุมเสียงเดิมๆก็ยังดังกว่าเสียงอื่นเสมอ IDE ย่อมาจาก Inclusion Diversity และ Equity แปลแบบง่ายๆนะคะว่า การเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม ซึ่งก็คือ Inclusion การยอมรับความแตกต่างของแต่ละคน หรือ Diversity และการให้สิ่งที่แต่ละคนต้องการ เพื่อความเท่าเทียมที่แท้จริง หรือ Equity ฟังดูอาจเหมือนศัพท์องค์กร แต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของมนุษย์ที่ต้องเรียนรู้และเข้าใจกันในทุกวันค่ะ ครั้งหนึ่งเราเคยได้รับบทเป็นเทรนเนอร์จำเป็นท่านหนึ่งในหลักสูตร IDE ของที่ออฟฟิศเพื่อสอนกลุ่ม People Manager ในออฟฟิศไทย ตอนนั้นเรารู้เลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้ แต่คือการส่งต่อทัศนคติที่ต้องใช้หัวใจมากกว่าสไลด์ training นี้มีทั้งหมด 2 รอบนะคะ และมี moment หนึ่งที่เรายังจำได้ดีจนถึงวันนี้ ตอนนั้น HR เป็น lead ของการจัด training นี้ เปิดคลาสด้วยเสียงหัวเราะเป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยการเขียนบนบอร์ดด้วยคำย่อ 3 คำแต่ Impact ใหญ่มาก คือ D I E แทนที่จะเป็น IDE เรายังแซวเบาๆว่าถ้าองค์กรไม่อินกับ Inclusion จริงๆ ก็อาจจะได้เหมือนกัน บรรยากาศที่ตอนแรกเกรงๆก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ กลายเป็นอบอุ่นและเปิดใจ เพราะความผิดพลาดเล็กๆแบบนี้แหละที่เตือนเราว่า การเรียนรู้เรื่อง Diversity ไม่ได้เริ่มจากความถูกต้องสมบูรณ์ แต่เริ่มจากการยอมรับว่า เราทุกคนอาจพลาดได้ และหัวเราะไปด้วยกันได้ค่ะ เพราะสุดท้ายการสร้างวัฒนธรรม IDE มันเริ่มจากคนที่มีอิทธิพลต่อคนอื่นในทุกวัน หัวหน้า ทีมลีด หรือใครก็ตามที่เสียงของเขาส่งผลต่อสภาพแวดล้อมของคนอื่น สิ่งที่เราได้จากการเป็นทั้งผู้เรียนและผู้สอนก็คือ IDE ไม่ใช่โครงการ แต่มันคือกระบวนการ และคำสามคำนี้ทำงานร่วมกันแบบนี้ค่ะ 1. Diversity คือการมีคนหลากหลายอยู่ในห้องเดียวกัน 2. Inclusion คือการทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกว่า พูดได้ ฟังได้ โดยไม่ถูกกลืน 3. Equity คือการทำให้สิ่งที่แต่ละคนต้องการ เพื่อจะมีโอกาสเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ให้เท่ากันทุกคน แต่พอเรากลับมาดูในระดับองค์กรจริงๆ เราจะเห็นว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะการทำให้ IDE เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เปลี่ยนนโยบาย แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองของคนทั้งองค์กรมากกว่าค่ะ เรามีศรัทธาในแนวคิด IDE มากนะคะ เพราะมันคือรากฐานของการอยู่ร่วมกันด้วยความเคารพ แต่ในระดับองค์กรมันยากจริงๆ เพราะเรากำลังพูดถึงการขยับภาพใหญ่ให้ทุกคนเห็นและเชื่อในภาพเดียวกัน มันเลยคล้ายกับ Digital Transformation มาก เครื่องมือพร้อม ระบบพร้อม แต่ถ้าหัวใจของคนยังไม่ไปในทิศทางเดียวกัน มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนจริงๆค่ะ วันหนึ่งเราคุยกับบัตเลอร์คู่ใจหรือจะเรียกว่าแฟน เรื่อง inclusivity เขาพูดประโยคนึงที่เราจำไม่ลืมว่า หลายองค์กรโดยเฉพาะในอเมริกา มักตีความ inclusivity ว่า คือการเปิดพื้นที่ให้ LGBTQ+ ได้มากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีมากค่ะ แต่ถ้ามองให้ลึก มันยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ เพราะ inclusion จริงๆ มันไม่ได้หมายถึงการให้โอกาสกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นค่ะ แต่มันคือการสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกว่าเสียงของเขามีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน วัยไหน เชื้อชาติไหน หรือแม้แต่สไตล์การคิดที่แตกต่างกัน และในมุมส่วนตัว เราก็ได้ผลกระทบจาก age bias เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องอายุในบัตรประชาชนนะคะ แต่มันคือวิธีที่บางคนมองว่า คุณยังเก่งพอไหม หรือคุณปรับตัวทันไหม ตอนเรียนเรื่อง IDE เราถึงเข้าใจเลยว่า ความหลากหลายที่แท้จริง ไม่ได้อยู่แค่เพศ หรือเชื้อชาติ แต่มันรวมถึงประสบการณ์ชีวิตด้วย เพราะความเข้าใจข้ามรุ่นก็สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นค่ะ การฟังคนรุ่นใหม่ด้วยใจที่เปิดกว้าง กับการให้คุณค่ากับเสียงของคนที่อยู่มานาน นั่นแหละคือ inclusion ที่แท้จริง สุดท้ายเราไม่ได้กลัว AI หรอกค่ะ เรากลัว bias มากกว่า แต่ bias ที่เรากลัวมันก็มาจากมนุษย์อย่างเรานี่เอง เพราะเราคือคนที่สร้างระบบ สร้างข้อมูล และกำหนดว่าอะไรคือปกติ ถ้าเราไม่กล้ายอมรับอคติของตัวเอง เราก็จะไม่มีวันสร้างสังคมที่เท่าเทียมจริงๆ IDE ไม่ใช่เรื่องของการประกาศให้ดูดี แต่มันคือการฝึกใจให้เห็นและเคารพในความต่าง ไม่ใช่เพราะมันดูสวย แต่เพราะมันคือความจริงของมนุษย์ ที่เราทุกคนต้องเรียนรู้จะอยู่ด้วยกันค่ะ เราขอบคุณ HR ที่มอบโอกาสให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการสอนเรื่องนี้ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่เปิดใจเรียนรู้ไปด้วยกัน และขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อว่าความหลากหลายไม่ใช่คำสวย แต่คือวิถีของมนุษย์ที่เราจะเคารพกันในทุกๆวัน ใครที่กำลังร้อนวิชาเรื่อง IDE เหมือนเรา ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน ถามตัวเองว่าวันนี้เราเปิดพื้นที่ให้ใครได้พูดบ้าง หรือเรายังเผลอใช้เสียงของตัวเองกลบเสียงคนอื่นอยู่หรือเปล่า เพราะความหลากหลายจะเกิดขึ้นได้จริง ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะฟังอย่างเท่าเทียมค่ะ แล้วเจอกันในคลาสหน้าในร้อนวิชา ที่เราจะเรียนรู้กันต่อ จากโลกและจากใจของเราเอง สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย